เฮ้ย อะไรอะ
โอ้โห
เฮ้ยโอ้
ทรัฟเฟิลใช่ไหม
ไม่ใช่ข้าวเปลือก
เฮ้ย
ปะการัง
นี่คืออะไรคะ
White Truffle ค่ะ
White Truffle
บอกเลยว่า White Truffle เป็นเห็ดที่แพงที่สุดในโลก
ใช่ค่ะ White Truffle อย่างที่คุณรถเมย์บอกเป็นเห็ดที่แพงที่สุดในโลกและเป็น
ค่ะ
White Truffle ที่นำเข้าจากแหล่งที่ดีที่สุดในโลกเช่นกัน
อัลบ้า อัลบ้าประเทศอิตาลีนี่คือเบอร์หนึ่งของ White Truffle
เฮ้ยคุณมาจากอิตาลีเหรอ
เปล่าครับผมแต่ว่าชอบทานชอบทานเห็ดครับผมคือบอกเลยว่าอัลบ้าเนี่ยคือเมืองที่ดีที่สุดของ White Truffle ครับ
ใช่อัลบ้าไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
เฮ้ย
ข้อมูลเขาแน่นอะค่ะ
ไม่จะเข้าทางแล้ว
เอาไปไปเลยไปเลย
เฮ้ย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 
ใจเย็นดิแล้วเราเอาของเรามาทำไมเอาของเขามาสินู่นน่ะ
กลับมาที่อิตาลีกันต่อแล้วยังไงนะคะ
ตัว White Truffle ในหนึ่งปีจะมีระยะเวลาแค่สองเดือนฉะนั้นท่านที่เป็น lover ก็คือสามารถที่จะรอเฝ้าตารอเลยว่า White Truffle จะเข้ามาเมื่อไหร่
นี่เป็นไง
นี่คือข้อสำคัญที่ทำไม White Truffle ถึงมีความแพง
เปิดได้ไหมเปิดเปิดเปิด
ได้
หมายหมายถึงว่า
กลิ่นมันหอมมาก
สองเดือนนี่หมายถึงว่ามันมัน
ระยะเวลา
เก็บเกี่ยวได้แค่สองนิ้ว
แค่นี้ก็ถึงแล้วพี่
เอาอย่างนี้ White Truffle ราชาแห่งเห็ดอยู่ตรงหน้าพวกคุณแล้ววันนี้เราเปิดโอกาสให้พวกคุณได้ชิม
ฮะหยิบกินเลยเหรอ
อย่าเย็นอุปกรณ์มีอุปกรณ์มีเอาอุปกรณ์มาค่ะ
อุ้ย
เราเสิร์ฟพร้อมสปาเกตตี้คุณคิดว่า
หัว
เราจะสไลด์ให้คุณได้ชิมกันแบบสดๆพี่ความหอมมันจะอยู่ตอนตอนสไลด์เนี่ย
แน่นๆโอ้โหแผ่นใหญ่มาก
เดี๋ยวเดี๋ยวตกลงเป็นนิวหรือเชียร์วะเนี่ยที่มันชอบขนาดนี้
ชอบชอบชอบ
คือต้องบอกว่าเวลาไปร้านอาหารนะเขาขายเป็นกรัมนะครับ
ใช่
ใช่ต้องขอเพิ่มเป็นกรัมแล้วกรัมนึงแบบ
หมายถึงผักกระถินหรือตำลึง
เออตำลึงครับพี่
สามกรัมห้าบาทลดได้ไหมจ๊ะใช่เหรอ
ถูกมากเลย
ถูกว่ะ
เอาล่ะโอ้พี่เล็กฝานให้ชิ้นใหญ่มาก
ไม่เอาจริงๆนะเอาจริงๆนะตอนนี้ทุกคนตื่นเต้นแต่มีคนหนึ่งไม่รู้จัก
ใครอ่ะ
พี่รสชาติมันก็ประมาณเห็ดฟางเห็ดหอมเนี่ยคล้ายๆกัน
โอ้ยเห็ดนางฟ้า
เห็ดนางฟ้าก็ได้
นี่คือให้ชิมใช่ไหม
ให้พวกคุณชิมให้พวกคุณชิมมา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 นี่มานี่น้องจะเสิร์ฟให้
มา
ปั๊บมาพี่หอม
เอาอีกไหมอีกไหม
โอ้โห
นี่เป็นไง
ให้คนที่ไม่รู้จักได้กินก่อน
เอาค่ะ
รสชาติมันจะเป็นยังไงนะ
อ๋อกินเสร็จแล้ววางบินที่ไหน
พี่หมอพี่หมอชิ้นเดียวก็พอแล้วไฮโซอย่างเราอ่ะชิ้นเดียวก็พอลองดิเป็นยังไง
รถเมย์ถนัดกับทรัฟเฟิลอยู่แล้วใช่ไหม
อยากชิมอยากชิมขอชิมหน่อยเป็นไง
กลิ่นผมก็ฟินแล้วอ่ะ
มากจริง
กลิ่นหอมมากอ่ะ
แล้วอันนี้เป็นเส้น homemade ด้วยเนาะใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะ
อุ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่ดูก็รู้
พี่ขออีกจานได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่แบบว่ากินกันเหมือนไม่ได้กินข้าวมา
วิหอมหอมทรัฟเฟิลมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันกินทรัฟเฟิลมือขึ้นอย่างนี้เลยเหรอ
ทรัฟเฟิลเนี่ยเขาไม่ดูที่อย่างนี้เขาดูที่กลิ่น
ราคาถูกมากค่ะราคาถูกมาก
เห็ดเหรอ
กลิ่นเหม็นมาก
เป็นไงเชียร์เป็นไงเชียร์ทรัฟเฟิลวันนี้คิดว่าไง
จริงๆจานนี้ปรุงรสน้อยมากแต่ทรัฟเฟิลมันหอมแบบ หอมมากจริงขอบคุณคุณพี่ที่พามา
พองาม
ปีหนึ่งที่ว่าเก็บเกี่ยวได้สองเดือนนี่ประมาณช่วงเดือนไหนครับ
เดือนพฤศจิกาถึงธันวา
ก็คือช่วง
ก็คือช่วงนี้ช่วงปลายปีแบบนี้
ปีแบบนี้
ดังนั้นถ้าคุณอยากชิมคุณบินไปอิตาลีหรือถ้าไม่ไปอิตาลีไปหาพี่เล็กได้
ไปที่ไหนครับ
เชิญที่ตึกสาทรสแควร์ค่ะชั้นสามสิบเก้าร้านของเราคือ Urbani Truffle Bar and Restaurant Bangkok
ตามนั้น
Truffle Bar เลย
อยากกินทรัฟเฟิลดีๆไปหาพี่เล็กได้นะคะวันนี้ขอบคุณพี่เล็กด้วยนะคะพี่เล็กพี่เล็กวันนี้เนี่ยเอาทรัฟเฟิลมาให้เราขนาดนี้ที่สำคัญวันนี้น้องมีของมาแลกให้พี่ค่ะนอติลุสทูน่าในน้ำมันรสเผ็ดนี่ หนูเอามามอบให้กับพี่ด้วยเอาไปเติมสิ่งดีให้กับชีวิตนะคะขอบคุณพี่เล็กด้วยค่ะขอบคุณค่ะพี่เล็กขอบคุณนะคะ